โอเคนะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับนะ จะเจอวันนี้ <laughs> รอน้องสายรุ้งเปิดกล้องประชันไม่ได้เลยเปิดก่อนเลยวันนี้ <laughs> น้องสายรุ้งอยู่ไหนเปิดกล้องยัง คือ ไลฟ์สดของทวีกิจเราสามารถไลฟ์สดพร้อมกันได้ <laughs> นะแล้วแต่คุณลูกค้าจะเลือกดูพี่ปองหรือน้องสายรุ้งจริงๆก็อยากจะเว้นระยะห่างให้ไม่ใช่เว้นระยะห่างเว้น น้องสายรุ้งพี่ปองน้องสายรุ้งอะไรประมาณนี้แต่นี้เดินมาแล้วมาเจอของดี Tellme <laughs> Tellme เอ้ยเอาเลย Tellme นะฮะคือ Tellme จัดรายการนะฮะไปที่สุดคือเริ่มรายการมาได้ 2-3 วันแล้วแหละเนาะแล้วก็ไปที่สุดรายการวันที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้ <laughs> ผมลืม11คุณลูกค้า11เดี๋ยวจะเจอกับ PC วันนี้จะแนะนำโปรโมชั่นของ Tellme เต็มที่เลยคุณลูกค้านะเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมก็จะใส่แมสแล้วก็จะหันกล้องไปทาง PC ให้ PC เขาช่วยบรรยายนิดนึงเพราะว่า เรื่องเครื่องสำอางถามว่าถนัดไหม <laughs> ไม่ถนัดเลยแต่ว่าชอบดูเวลาคุณผู้หญิงเขาแต่งตัวนะโดยเฉพาะคนที่บ้านเวลาเขาแต่งตัวเขาจะโอ้โหเขาจะมีอะไรปัดหน้าปัดหลังมีโอ้โหรองพื้นมีอะไรโอ้หนอส่งผม <laughs> คุณลูกค้าวันนี้ก็จัดรายการเป็นพิเศษนะฮะคุณลูกค้าก่อนที่จะเริ่มรายการของ Tellme เราก็จะ ฉลองครบรอบ 47 ปีก่อนนะครับว่าช่วงนี้ท่านใดที่ซื้อครบ 1,000 บาทขึ้นไปมันจะเป็น Tellme หรือสินค้าภายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ 1,000 บาทขึ้นไปใบเสร็จอย่าทิ้งนำใบเสร็จไปลุ้นรางวัลกันที่โปรโมชั่นใหม่บันไดเลื่อนนะคุณลูกค้านะโปรโมชั่นแกรนด์ฮอลล์อยู่ตรงนั้นใบเสร็จ 1,000 บาทไปลุ้นรางวัลกันนะครับเมื่อวานโอ้โหผมโพสต์ให้ดูแล้ว จัดมา 2 วันแล้ว25กับ26 วันนี้วันที่ 27 คือลูกค้าไปที่นั่นได้ทุกคนเลยคุณลูกค้าได้ทุกคนจริงๆนะครับนะไม่รางวัลเล็กก็รางวัลใหญ่มีพัดลมแต่วันพัดลมออกเยอะมากพัดลมกระเป๋าเดินทางแล้วก็ เครื่องนุ่งห่มเขาเรียกอะไรนะผ้านวม ออกเยอะจริงๆเมื่อวานโอ้โหคุณลูกค้าสนุกสนานเต็มที่แล้วก็ได้รางวัลกันทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับช็อปที่ทวีกิจมีเวลาแค่ถึงวันที่3ตุลาคมเดือนหน้าเท่านั้นเองนะครับเราจัดรายการฉลองครบรอบปี9วันด้วยกันฉลองครบรอบ 47 ปี 9 วันด้วยกันเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าอย่าลืมนะจ๊ะซื้อครบ 1,000 บาทนำไปเสร็จไปแลกซื้อได้เลยนะครับแลกซื้อไม่พอ อะไรนะลุ้นรางวัลกันที่โปรโมชั่นบันไดเลื่อนเอ๊ะวันนี้พูดผิดพูดถูกพูดติดขัดยังไงไม่รู้นะคุณลูกค้าวันนี้ <laughs> รู้สึกจะลากยาวมา3วันแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรยังไงก็ยังไม่ครบ9วันเลยเพิ่งได้แค่2วันสวัสดีวันที่3เองยังเหลืออีกตั้งอะไร6วันกว่าจะ9วัน <laughs> กว่าจะเสร็จ9วันพอดีคุณลูกค้าสนุกสนานนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวมาดู Tellme กันนะคุณลูกค้าวันนี้เดี๋ยวผมขอกล้องหน้านิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวปิดแมสก่อนนะจ๊ะพอจะไลฟ์สด2คนก็ต้องปิดแมส <laughs> ถ้าไลฟ์คนเดียวผมจะไม่ปิดหรอกผมอยู่คนเดียวจริงๆผมอยู่คนเดียวนะครับคุณลูกค้านะ สินค้านาทีทองมีไหมอ๋อนาทีทองเหรอเดี๋ยวผมนาทีทองเท่าไหร่นะ47 บาทใช่ไหมพี่ปลานาทีทอง47 บาทมีอีกไหม มีเยอะมีเยอะนาทีทองมีเยอะ ของเพิ่งเข้าคุณลูกค้าเดี๋ยวท้ายของ Tellme เดี๋ยวผมจะให้ดูสินค้า เพิ่งเข้าที่วันนั้นลูกค้าแบบ ใน YouTube ลูกค้าถามว่าเขามุงอะไรกันเหรอในไลฟ์สดของทวีกิจวันนั้นเขามุงอะไรกันเหรอ สินค้าราคา47 บาทฉลองครบรอบ47 ปีคุณลูกค้าโอ้มุงกันโอ้คุณลูกค้าไปดูไลฟ์สดย้อนหลังได้หรือไปดูใน YouTube ก็ได้คุณลูกค้า ใน YouTube ใน EP เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แต่ว่า ในหัวข้อว่าเขามุงอะไรกันเหรอ <laughs> นั่นแหละใน YouTube อ่ะโอเค Tellme ครับคุณลูกค้าวันนี้มาจะเจอกับ Tellme เอ๊ะแชร์หรือยังเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งคุณลูกค้าเดี๋ยวแชร์ก่อนนะจ๊ะแชร์ก่อนอ๋อ เดี๋ยวแชร์ให้คุณลูกค้าที่อยู่ทั้งบ้านก่อนนะจ๊ะเพราะว่าช่วงนี้ อ๋อแม็กดีนใช่ไหม แม็กดีนยังจัดรายการอยู่คุณลูกค้า ผมหา อ๋อ Tellme เจอแล้วคุณลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะเจอกับ PC ของ Tellme นะครับคุณลูกค้า ก็ Tellme เจอแล้ว PC เขาจะแนะนำสินค้าของ Tellme ให้คุณลูกค้าได้รู้ว่าช่วงนี้ Tellme จัดรายการมีสินค้าอะไรกันบ้างนะจ๊ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าระวังนะครับ <laughs> อ่ะเจอกับ Tellme นะครับวันนี้นี่ครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะผมต้องหาไมค์ไปให้พี่ซีเขาก่อนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะแป๊บหนึ่ง พี่ซีน่ารักไหมจ๊ะน่ารักกดไลค์มา <laughs> อ่ะพูดอย่างนี้ก็ได้จ้ะ
ค่ะ
อย่างนี้ก็ได้
ตรงนี้นะคะเดี๋ยว
จ้าจ้าจ้า
วันนี้นะคะเราก็มีในส่วนของนะคะ สินค้าโปรโมชั่นนะคะ อันนี้นะคะเราจัดรายการนะคะลด 20 นะถึง 50% นะสินค้าทุกชิ้นเริ่มที่ 20% นะคะ แต่วันนี้นะคะเรามีในส่วนของช่วงนาทีทองนะคะ เดี๋ยวไปด้านนู้นกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะช่วงนาทีทองของเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของแป้งนะคะ จะมีในส่วนของแป้งนะคะ แป้งซื้อ 1 แถม 1 ค่ะด้านนี้เลย สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง สอบถามได้นะคะ ในส่วนของนะคะ ตอนนี้จะเป็นแป้งนะคะ แป้งทูเวนะคะ นี่เลย แป้งทูเวค่ะได้ยินไหมคะแป้งทูเวนะคะ เป็นแป้งที่มีส่วนผสมของรองพื้นนะคะ มีกันแดดด้วย ราคาพิเศษเลยวันนี้ซื้อ 1 ชิ้นนะคะ ราคา 250 บาท แต่วันนี้เรามีโปรนะคะ ซื้อ 1 แถม 1 ในราคาเพียง 278 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของโปรโมชั่นแรงๆนะคะลิปสติกเนื้อ matte นะคะลิปสติกเนื้อ matte นะคะ ลิปสติกเนื้อ matte นะคะ นี่เรามีเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ เรามีหลากหลายสีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ นะคะ โปรโมชั่น 1 แถม 1 นะคะ 2 แท่ง100เดียวนะ 2 แท่ง 100 บาทเท่านั้นนะคะในส่วนของลิปสติกเนื้อ matte ผสมมอยเจอไรเซอร์ราคาสุดพิเศษเลย 1 แถม 1 แล้วก็ในส่วนของลิปเนื้อมอยเจอไรเซอร์นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย สีเรามีให้เลือกเยอะเลยนะคะ ในส่วนของตัวนี้ค่ะ เรามีครบทุกสีเลยนะคะราคาพิเศษจากปกติราคานะคะ250เราขายแค่100 เดียวคุ้มมากๆเลยนะคะเป็นลิปสติกเนื้อ matte ผสมมอยเจอไรเซอร์แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเนื้อมอยเจอไรเซอร์แพ็กเกจสวยงามนะคะสวยมาก ทาแล้วสวยมากนะคะตัวนี้ราคาเพียงแท่งละ100 บาทเท่านั้นนะคะใครที่มาก่อนนะคะมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนสวยก่อนค่ะซื้อวันนี้สวยวันนี้ค่ะนะคะอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอฝากไว้นิดนึงนะคะในส่วนของเครื่องสำอาง Tellme เนี่ยเราจัดโปรโมชั่นเยอะเลยนะคะนี่แหละอันนี้จะเป็นในส่วนของครีมบำรุงนะคะตัวนี้จะเป็นเซรั่มนะคะตัวนี้จะ650เหลือ450 บาทนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของ เซรั่มตัวนี้ด้วยตัวนี้ก็จาก950เหลือ550 บาทเท่านั้นย้ำนะคะว่าสินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะคะเรามีจำนวนจำกัดถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อนแน่นอนนะคะแล้วก็ลิปมันนะคะลิปมันตัวนี้ก็จะ29 บาทเท่านั้นเองสินค้าราคา เบาๆนะคะสำหรับคุณสาวๆทุกท่านแล้วก็ฝากไว้อีกนิดนึงโปรโมชั่นของเรานะคะตัวนี้เลยค่ะ แป้งสปอร์ตนะคะแป้งสปอร์ต4สูตรเพื่อผิวที่แตกต่างวันนี้นะคะซื้อแป้งสปอร์ต2ชิ้นนะคะสูตรใดก็ได้นะสูตรใดก็ได้2ชิ้นในราคาปกตินะคะ710 บาทนะคะลด 20% 568 บาทแถมนะคะแถมในส่วนของครีมกันแดดตัวนี้เลยค่ะ นี่แหละค่ะแถมในส่วนของครีมกันแดดตัวนี้เลยนะคะตัวนี้ราคา355 บาท ซื้อ2นะคะแถม1นะในราคาเพียง568 บาทเท่านั้นค่ะนะฝากไว้นิดนึงนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ สนใจตัวไหนถามได้นะคะ
สอบถามกันได้นะครับทาง inbox ของทวีกิจได้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ภาพรวมของ Tellme สักพักหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมนะครับนะจากตรงนี้เลยนะครับที่น้องพนักงานขายบรรยายไปเมื่อ ตะกี้นะฮะเมื่อตะกี้เดี๋ยวให้คุณลูกค้าได้ดูภาพรวมแบบชัดเจนอีกที่หนึ่งนะครับผมนะลองดูแล้วกันนะครับผมจะแพลนกล้องไปช้าๆให้คุณลูกค้าได้มองนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่เป็น ชอบนะครับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางของ Tellme ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับที่ อยู่ตรงโปรโมชั่นนะโปรโมชั่นตรงประตู2นะฮะอยู่หน้าร้านทองนะครับอยู่หน้าร้านทองอยู่ใกล้ๆกับประชาสัมพันธ์นะฮะถ้ามองเห็นประชาสัมพันธ์ก็จะมองเห็นร้านทองแล้วก็มองเห็น Tellme ที่จัดรายการอยู่กันตรงนี้นะครับนะจัดรายการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับถึงวันที่ 11 ตุลาคมเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าก็เรียนเชิญเลยนะครับกับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง Tellme นะครับสุดยอดเลยวันนี้มีทั้งถูกมีทั้งลดมีทั้งแจกนะครับลดสูงสุดถึง 50% นะครับ 20-50% คุณลูกค้านะฮะนี่มองตามภาพมาได้เลยนะครับนี่ คุณลูกค้าต้องการแบบไหน แคปหน้าจอแล้วก็จิ้มมาได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวสอบถามพนักงานขายให้ว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่อันนี้ราคาเท่าไหร่นะฮะส่วนใหญ่ก็ถาม refill มาเดี๋ยวผมตอบให้นะครับรอสักแป๊บหนึ่งก่อนนะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะนี่ดูภาพรวมไปก่อนนะครับคุณลูกค้านะก็เรียนเชิญเลยนะครับ Tellme จัดรายการฉลองครบรอบ 47 ปีทวีกิจกรุ๊ปนะครับนะ20 ถึง 50% ด้วยกันนะนี่โลโก้ตรงนี้นะครับนะก็อยู่เนี่ยอยู่หน้าร้านทองนี่คือร้านทองนะคุณลูกค้าถ้าประชาสัมพันธ์ก็นี่มองเห็นประชาสัมพันธ์ผมจะแพนกล้องไปช้าๆนิดนึงนี่ประชาสัมพันธ์อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่ Tellme ก็จะอยู่ใกล้ๆประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะจ๊ะตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เลยใกล้ๆตรงนี้เองนะครับเดินเข้าทางประตู2เซเว่นเส้นก็มาก็จะเจอเลยนะฮะใกล้ๆตรงนี้เองนะครับคุณลูกค้าก็เรียนเชิญแล้วนะครับสอบถามทาง inbox ของเพจห้างทวีกิจมาได้เลยนะครับหรือไม่ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมตอบไม่ได้เดี๋ยวจะให้พนักงานขายช่วยตอบให้นะครับคุณลูกค้า มาจะเจอเห็นหน้ากันแล้วเห็นหน้ากันแล้ว <laughs> เดี๋ยวทักทายช่วงสุดท้ายนะช่วงสุดท้ายของไลฟ์สด Tellme ในวันนี้นะฮะสงสัยอะไรก็สอบถามกันได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับซื้อครบ 1,000 บาทนะใบเสร็จอย่าทิ้งนำใบเสร็จไปลุ้นรางวัลกันที่โปรโมชั่นใหม่บันไดเลื่อนนะครับจะมีเจ้าหน้าที่น้องๆน่ารักน่ารักคอยต้อนรับคุณลูกค้าอยู่นะครับซื้อครบ 1,000 บาทลุ้นรางวัลกันเลยนะครับนอกจากที่จะได้รางวัลตรงประชาสัมพันธ์แล้วประชาสัมพันธ์ก็เวลามีของแถมลูกค้าก็ไปแลกของแถมได้หรือแลกของแถมเสร็จแล้วนะครับก็นำใบเสร็จไปลุ้นรางวัลกันที่นู่นมีรางวัลใหญ่ให้คุณลูกค้าเยอะแยะมากมายเลยจริงๆนะครับคุณลูกค้ารางวัลเนี่ยรางวัลใหญ่นี่ก็คือวันต่อวันถ้ารางวัลใหญ่วันนี้ไม่หมดก็ไปทบพรุ่งนี้อีกทบพรุ่งนี้อีกทบพรุ่งนี้อีกเรื่อยๆโอ้โหวันสุดท้ายสงสัยมาฮือมาลังการงานสร้างรางวัลเล็ก รางวัลเล็กเราไม่เน้นเราเน้นรางวัลใหญ่ <laughs> คุณลูกค้าจริงๆแต่ ไปตรงนั้นได้รางวัลกันทุกคนเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะหนึ่งโอเคนะครับนะ Tellme วันนี้ 20-50% ที่บริเวณโปรโมชั่นตรงนี้หน้าร้านทองหน้าประชาสัมพันธ์นะครับเรียนเชิญคุณลูกค้าที่ติดตามชมไลฟ์สดในวันนี้หรือติดตามชมไลฟ์สดย้อนหลังก็ได้ติดตามชมไลฟ์สดใน YouTube ก็โอเคนะครับก็เรียนเชิญเลยกับ Tellme ในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมปองวรวัฒน์นะฮะแล้วก็น้องพนักงานขายของ Tellme นะครับขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านเลยที่ติดตามชมไลฟ์สดในวันนี้ขอบคุณครับ